ดูสิ <laughs> ของหลานสาวมาอีกแล้ว ลงเมื่อกี้นี่ มาอีกแล้ว ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่ 7
ตัวที่ 7 เหรอ ได้แล้ว ตัวใหญ่ที่สุดเลย กราบสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะไปตามล่านะครับ ปลาใหญ่ที่สุดนะครับ ในลุ่มแม่น้ำสงครามนะครับ ไปชมกันนะครับว่าวันนี้ผมจะได้ตัวใหญ่แค่ไหน หรือว่าได้ตัวเล็กแค่ไหน หรือว่าจะไม่ได้เลยนะครับผม ก็ตามกันไปชมเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม นี่เราก็ถึงที่หมายปลายทางแล้วนะครับ เป็นน้ำที่มันเอ่อล้นจากแม่น้ำใหญ่นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี่ฝนตกแบบหูดับตาไหม้ แต่ว่าก็ไปเร็วดีที่ลมมันพัดหนีเร็ว เมื่อกี้เนี่ย ลูกเมื่อกี้เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่ผมยืนนี่ครับ <laughs> อะไรลูก ลงมาเลยลูก เดี๋ยวออกมาซิดเบ็ดข้างนอก บรรยากาศดีมาก วู้ นะครับ มาลุ้นกันว่าจะได้เจ้ายักษ์ใหญ่ของแม่น้ำสงครามหรือไม่ มาดูกันนะครับผม ตามไปดูเลย เรียวๆเลย ครับ ยังเป็นเบ็ดอยู่เลย
เกมขอตกก่อนได้บ่
โอเคครับ
ขอตกก่อนได้บ่
ได้ครับ
ฟังดู
มาแล้วจ้า หนึ่งตัว
เก่งมาก
อ่ะ ไปเถอะ
เอาแล้ว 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 บ่ล่ะ กินบ่ล่ะ ดึงแล้ว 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 ได้แล้ว ตัวใหญ่ที่สุดเลย
ได้จักตัว ได้บ่
ได้ตัวหนึ่ง นี่
ไหน น้อยจังวะเนี่ย เขาเราจับมึง
เดี๋ยวเบ็ดมันจะเกาะมือ เนี่ยปลาพ่อ
มันคือนิ่งแท้
ตัวใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ก็คิดว่าน่าจะปล่อยนะครับ เอาเมือก็เอ็ดหยังกินบ่ได้ เพราะตัวมันน้อยหั้นนะ เอาปล่อยลูก เดี๋ยวพ่อพาปล่อยนะครับ นะ คิดว่าจะมาเอาตัวใหญ่ที่สุดในแม่น้ำสงครามนะครับ เนี่ยตัวที่ได้ ผมก็จะปล่อยนะครับ เอาเมือก็ไปเฮ็ดหยังกินบ่ได้แล้วล่ะ ไป ฮะ ไปแล้ว ลอยเร็วเลยแหละ ดูสิ <laughs> ของหลานสาวมาอีกแล้ว ตัวที่ 6 แล้ว หมานขนาด
โอ้ my god
หย่อนลงเมื่อกี้นี่ มาอีกแล้ว ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
ตัวที่ 7
ตัวที่ 7 เหรอ แม่ ยอม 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 มื้อนี้จอมยุทธขอยอมเลย ตอนนี้นะ ผมคิดว่าซิดเบ็ดนี่คือสิบ่เวิร์กแล้วล่ะ คือสิได้หาหน่อไม้แทนแล้วล่ะ มีหลายบ่น้อ หน่อไม้นี่น้อ ซิดปลานี่คือบ่หมานแท้น้อ <laughs> มีหน่ออยู่บ่ล่ะ พอได้แกงเลยนะ มีแต่แหนง ให้ได้แซวได้ล่ะ โอ้ แหนงเต็มเลยบ่ ผมบ่คือซิดปลา ของผมมันเป็นเบ็ดน้อยไหม เบ็ดมันน้อยนิดเดียวเอง มันเลยมันกัดกินอยู่ มันดึงลงตลอด แต่ว่ามันกัดมันอมบ่อยู่ เพราะว่าเบ็ดมันน้อยนิดเดียว มันเป็นเบอร์เล็กๆ เอามื้อหน้าจะมาแก้มือใหม่ มื้อนี้อาจจะบ่สำเร็จ แต่ว่ามื้อหน้าเอาแบบชัวร์ๆไปเลย เพราะว่าเหยื่อของเฮามันได้การอยู่แล้ว เพราะเฮาเป็นเหยื่อสดนะครับผม เล่นมาเกือบ1 ชั่วโมงแล้ว บ่ได้หยังจักโตเลยผม ได้แต่หลานสาว วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ไว้กดโอกาสหน้า เดี๋ยวจะมาลุยใหม่ คิดว่าน่าจะเป็นที่เบ็ดนะ เพราะว่าเบ็ดผมซื้อมาพลาด ว่าเบ็ดมันน้อยนิดเดียวเอง ปลามันกินตลอด ดึงตลอด แต่ว่ามันบ่เกาะ เพราะว่าเบ็ดมันน้อยนิดเดียวนะ โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผม ไปแล้วครับ